สอนคอมโบหรือว่าสอนเล่นริมุรุแบบโปรซึ่งการสอนคอมโบของผมจะแบ่งออกเป็นสาม step นะผมซึ่งการจะดึงประสิทธิภาพของริมุรุออกมาได้จนถึงขีดสุดต้องให้ริมุรุเป็นหัวตี้แล้วก็ต้องมีธาตุต่างกันรวมแล้วอยู่ในทีมสามธาตุนะผม ธาตุอะไรก็ได้นะผมเราจะมาเริ่มที่ skill ที่สองก่อน skill ที่สองก็คือ skill craft ผมให้คุณผู้ชมสังเกตตรงกากบาทเห็นไหมตอนนี้มันยังไม่ติ๊กถูกนะครับส่วน skill อันสุดท้ายนี่ติ๊กใช้ได้เลยนะ อันสุดท้ายสามารถใช้ได้เลยแต่อันอื่นอย่าเพิ่งใช้นะผมเนี่ยมันยังไม่ติ๊กถูกนะการที่เรายังไม่ติ๊กถูกแปลว่าเรายังไม่ได้กินธาตุธาตุนั้นเข้าไป อ่ะเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างนะผมตอนนี้ผมจะกินธาตุไฟนะผม แล้วตอนเนี้ยผมไม่มีธาตุมืดกับพืชใช่ไหม ริมุรุมันสามารถแปะธาตุได้ครับผมก็คือ skill ที่สามตัว R นำหน้านี่นะ ให้เราแปะธาตุนะผมอันนี้คือการแปะธาตุนะอ่ะ ตอนนี้ผมขาดธาตุมืดกับพืชเนาะผมก็จะแปะมืด มันจะแปะตัวละครทั้งวงเลยนะผมซึ่งผมก็จะใช้ skill ก็โทนีหรือว่า skill สุดท้ายแล้วก็ฝั่งขวานะผมตัว A นำหน้าเนาะแล้วก็กดที่อิจิโกะกินอิจิโกะ แล้วก็กด skill ที่สองเข้ามาเช็คนะครับ skill ธาตุมืดกับ skill ธาตุไฟกินไปละ เนี่ยมันติ๊กถูกแล้วนะผมเมื่อกี้มันยังเป็นกากบาทเนาะแล้วก็กดใช้ได้เลยนะไม่ต้องรอเนาะต่อไปมันเป็นธาตุแสง อ่ะผมกินเลย ไม่รอเพราะว่า skill อ่าอันนั้นยัง cooldown อยู่ตอนนี้ผมก็ได้ธาตุแสงมาละตอนนี้ก็จะเหลือพืชกับน้ำซึ่งผมสามารถกินอ่า จอห์นนี่ได้เลยนะผมเพราะว่าเราเล่น infinite อยู่แล้วเนาะริมุรุแบกไวอยู่แล้วอ่ะตอนนี้ผมก็จะขาดแค่ธาตุพืช ผมก็รอแค่ skill cooldown เสร็จ อ่ะเสร็จละ ผมก็จะวางตัวละครต่อ โดยการวางกิกกี้ก็ได้อ่ะแล้วก็แปะธาตุธาตุพืชเข้าไป โอเคแล้วเราก็กิน ก็โทนี่อ่ะอันนี้คือ step แรกเสร็จไปละ นี่คือการรำ step แรกนะผมอ่ะต่อมา step สองอันนี้จะอธิบายถึงตรงทำไมผมถึงต้องเอากิกกี้มานะผมทำไมถึงไม่เอาตัวโหดๆมา คือ skill ของริมุรุพอเรากดใช้ทุกสิ่งทุกอย่างไปแล้ว มันจะบังคับให้เราวางริมุรุได้แค่ตัวเดียวครับคือริมุรุมันจะกินทุกคนเข้าไปแล้วก็จะวางได้แค่ริมุรุหนึ่งตัวภายในเกมนะผม เราจะไม่สามารถวางคนได้เลย ซึ่งการรำ step ขั้นที่สองที่ผมต้องเอากิกกี้มาเพราะว่ากิกกี้สามารถวางได้แปดตัวแล้วมันจะมี skill ลับของริมุรุอีกหนึ่ง skill ที่เรายังไม่ได้ใช้นะผมเดี๋ยวผมจะอธิบายไปทำไมถึงต้องทำอย่างนี้เนาะ คือ skill นี้ครับ skill รองสุดท้ายมันสามารถกินเพื่อนและเพิ่ม damage ได้ครับ นี่คือเหตุผลที่ผมต้องเอากิกกี้มาถ้าไม่อย่างนั้นถ้าเราเอาตัวโหดมาอย่างเช่นตัวละครที่มี buff กิจใช่ไหมครับตัวละครที่มี buff กิจมันจะวางได้แค่ตัวเดียวใช่ไหม แล้วเราวางได้แค่ตัวเดียวดิริมุรุมันก็จะเพิ่ม damage ได้แค่แป๊บเดียวแต่ถ้าเราเอามาหลายตัวอย่างเช่นอิจิโกะนะครับมันวางได้แปดตัวใช่ไหมเราก็กินได้แปดตัวเลย ซึ่งมันจะดึงประสิทธิภาพของ skill กดอันนี้ได้มากกว่าที่เราเอาตัวโหดมาเล่นนะผม อย่างเช่นเราเอาตัวโหดมามันก็โหดจริงแต่เรากินได้แค่ครั้งเดียวแล้วมันก็วางตัวละครไม่ได้เลยซึ่งการที่เราใช้ skill อันรองสุดท้ายนะครับผม ถ้าเรากินไปแล้วสมมุติจอนนี่นะครับผมผมวางจอนนี่แล้วผมกินจอนนี่ไปใช่ไหม ผมก็ไม่สามารถวางจอนนี่ได้อีกแล้วนะผมนี่คือข้อเสียของการ กิน skill รองสุดท้ายนะผม แต่ถ้าเป็นพวกกิกกี้มันวางได้แปดตัวนะครับ ดึงประสิทธิภาพของริมุรุมาขนาดไหนละ อันนี้คือขนาดผมยังไม่ได้ใช้ step สามนะ damage ผมข้ามไป สี่ บี ละ และยังกินไม่หมดด้วย เนี่ยก็กินไปเรื่อยๆครับ แต่แนะนำว่าให้กินกิกกี้ไปก่อนครับ เดี๋ยวผมจะตัดไปช่วงที่ผมกินกิกกี้ของวันพันแมนอีกแปดตัวเนาะ ซึ่งไอตัวกิกกี้ของวันพันแมนอ่ะผมก็วางได้แปดตัวเหมือนกันนะผม เนี่ยครับวางได้แปดตัว แล้วก็ต้องกินแปดตัวนี้เข้าไป อ่ะ ตอนนี้ผมกินตัวสุดท้ายละ ตัวจากวันพันแมน ครบแปดตัวละ โอเค ผมขอข้ามไป step ที่สามต่อเลยแล้วกัน เพราะว่า step ที่สามมันต้องอธิบายอีกแบบหนึ่ง คือ ตอนเนี้ยพอเรากินสองตัวนี้ครบไปแล้วใช่ไหมแปดตัว ให้เรามากด skill แรกก่อนนะผม แล้วให้แปลงร่างเป็น True Dragon เนาะ แล้วใช้ skill True Dragon ไอ skill True Dragon เนี่ยครับผม มันจะบังคับให้เรากินตัวละครที่มียอดขายหนึ่งล้าน ซึ่งอ่าผมก็แนะนำเป็นตัวละครอะไรก็ได้ที่ขายแล้วได้หนึ่งล้านนะ พอเราขายเสร็จแล้วเรากดไปที่ craft skill ต่อนะผม ให้สังเกตตรงนี้นะที่กากบาทมันให้เราติ๊กธาตุมืดก็ติ๊กธาตุมืดไปนะผม ให้สังเกตนะผม อันนี้เนี่ยมันบอกให้เราติ๊กธาตุไฟก็ติ๊กธาตุไฟไป อ่ะตอนนี้ไม่บอกละ อย่างตรงนี้มันบอกว่าธาตุอ่าโอดินเนาะ โอดินก็ติ๊กโอดินไป อ่ะตอนนี้ไม่มีอะไรละ ไม่มีอะไรก็กดรัวๆแล้วผม คลิกใช้รัวๆเลย พอกด skill ไปได้ถึงช่วงที่มันหน่วงๆ ผมก็ไม่รู้ว่ามันทำไมมันถึงหน่วง เอาเป็นว่าคุณผู้ชมก็กลับมากินตัวละครต่อ เอ่อทำไมมันกินไม่ได้ เออผมน่าจะกดพลาด เอาเป็นว่าช่างมัน อ่ะเดี๋ยวรอกินใหม่ก็ได้ มัน cooldown ไว้อยู่ อ่ะ เดี๋ยวผมกินไอก่อน อ่ะเพิ่มขึ้นมานิดนึง บูมาก็เอาเป็น power แล้วก็กิน อ่า ตัวนี้เข้าไป อ๋อผมกดผิด ต้องกดใส่ตัวละครจอห์นนี่ดิ ผมไปกดโดนอะไรไม่รู้อะผมไปโดนตัวละครอันนั้นมันอะ stand มันอะมันไม่ได้โดนตัวละครอะเออ โอเค อ่ะ พอเรากินครบสามตัวแล้วก็กลับมากด skill ให้หมดหมดเลยนะผม โอเค กดให้มันหมดไปเลย อันไหนวะ อันนี้มั้ง ไม่รู้ กดก่อน perfect มาละ โอเค อะไรไม่รู้เต็มจอเลยนะครับ damage มันก็จะประมาณนี้ อันนี้คือการดึงประสิทธิภาพของริมุรุออกมาได้เต็มที่แล้วนะผม มากกว่านี้ไม่ได้แล้ว ส่วนตัวละครในทีมมันไม่ fix นะผม ขอแค่คุณผู้ชมมีธาตุต่างกันอย่างน้อยสามธาตุ แล้วก็ตัวที่สามหรือตัวที่สอง ขอเป็นตัวละครอะไรก็ได้ที่ขายแล้วได้หนึ่งล้านนะ ไม่ว่าจะเป็นซีดฟรีเลนอะไรก็ได้ ขอแล้วมันขายได้หนึ่งล้านก็พอ เอาเป็นว่าเอามาแบกด้วย มาช่วยแบกกับริมุรุเนาะ แล้วก็กิกกี้อีกสองตัวที่ธาตุต่างกัน ส่วนธาตุที่เหลือถ้ามันขาดไปก็เอามาแปะเอา ที่แนะนำว่าให้มีตัวที่ขายแล้วได้หนึ่งล้านมาอยู่ในทีมด้วยเพื่อความง่ายและสะดวกการที่จะปลด limit break หรือว่าปลดความสามารถลับของริมุรุเนาะ เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็สั้นๆหกนาทีแล้วเอาเป็นว่าพอแค่นี้ก่อนละกัน ถ้าเกิดผมสอนไวไปหรือสอนไม่เข้าใจก็คอมเมนต์เดี๋ยวผมอธิบายในคอมเมนต์เพิ่มอีกนิดนึงก็แล้วกัน อ่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายครับผม